สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง พ้อกันอีกแล้วครับ ทั้งช่องแก่นกินชมคือเก่าเด้อครับเด้อ สวัสดีพี่น้องทั้ง สปป.ลาว แล้วก็ทั้งต่างประเทศ ที่ติดตามรับชมช่องผมอยู่เด้อครับพี่น้องเด้อ มื้อนี้บ่มีหยังหลายครับ ผมสิเอานี่มาลองรีวิวเบิ่ง มันเป็นมาม่าเกาหลีนะพี่น้อง อ่านว่าหยังบุนี่ ผมอ่านบ่ออก ผมใส่น้ำร้อนไว้แล้วเด้ อายหวนๆ บ่มีหยังหลาย เดี๋ยวใส่ผักเข้าไปนำก่อน ให้มันสุก บ่มีเนื้อบ่มีหยังใส่ดอกพี่น้อง ใส่แค่ผักนี่แหละ เฮ็ดจั่งปรุง มีแตงนำพี่น้อง เอาแตงมาแกล้ม นี่แตง ได้แตงมาแกล้มด้วยหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ นี่สิเพิ่มรส ไอ้นี่ซอสพริกให้มันเข้มข้นพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่งพี่น้อง ผักมันจุ่มๆ ไปจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง จักสิเผ็ดบ่เผ็ดผมก็บ่รู้เด้อพี่น้องนี่ เดี๋ยวมาลองชิมเบิ่ง ลองมาชิมเบิ่งนำกันพี่น้อง อ่านว่าหยังบุ ไผอ่านออกบ่พี่น้อง อ่านบ่ออก อยากลองเบิ่งนะพี่น้อง เลยเอามาลองชิมเบิ่ง เลยมารีวิวให้พี่น้องเบิ่งนำ เดี๋ยวผมสิปรุงเลยเด้อพี่น้องเด้อ ต้มพอประมาณแล้วแหละ เส้นนิ่มแล้วพี่น้อง เส้นนิ่มแล้ว ใส่เครื่องปรุงเบิ่ง โอ้ เผ็ดเผ็ดเลยพี่น้อง เป็นตาเผ็ดแท้นี่แม่ ไอฮวนๆ อยู่พี่น้องเบิ่งนี่ เป็นตาเผ็ดอยู่เด้ มันเป็นของ น่าจะเกาหลีพี่น้อง น่าจะเป็นมาม่าเกาหลีนะผมว่า ถ้าเป็นของเกาหลีผมว่าก็ น่าจะเผ็ดใช้ได้แหละ คนต้นตำรับเขาอยู่ แต่ก็หอมครับหอมหอม หอมมากเลยพี่น้อง หอมคักอยู่พี่น้อง คันมีเนื้อมีหยังใส่ก็สิสุดยอดแล้วผมว่าแต่นี่มันบ่มีเนื้อ โอ้ลืมพี่น้องลืม ใส่นี่เป็นน้อยจักหน่อยนี่ บ่มีผัก จริงๆมันต้องมีผักนะพี่น้องเนาะ ผมว่ามันสิสุดยอดเลยแหละ ไอ้ผักพวก ใบโหระพาผักบุ้งสินะพี่น้อง นี่มันบ่มีผักได้กะหล่ำมาหน่อยหนึ่งพี่น้องกะหล่ำติดอยู่ในตู้เย็นเนาะ ช่วงนี้จังว่าแหละมันขาดแคลนพี่น้องเอ้ย ไปไสก็ลำบาก เขาเจ้าก็สิเปิดประเทศ โควิดก็ยังระบาดอยู่พี่น้อง มามาพี่น้องมามา มาครับมามาชิมด้วยกัน เส้นนุ่มเหนียวพี่น้องเส้นนุ่มดีครับ แซ่บอยู่แซ่บอยู่บ่เผ็ด มันสิไปเผ็ดตอนจบบ่ฮู้เด้อพี่น้องเด้อ ก็จะเป็นเนื้อคือหยังพี่น้องเนี่ย ใส่ให้นำ ที่มันเนื้อหมูบดอหย่างเนี่ยจักอย่างหนึ่ง บ่ค่อยเผ็ดพี่น้อง แต่ว่า พอได้อยู่ บ่ถือว่า เผ็ดจัด เป็นรสต้มยำพี่น้อง ออกเปรี้ยวๆ ก็จะอ่านว่าอย่างบุ ภาษาอังกฤษก็อ่านบ่ค่อยออกพี่น้อง นี่เป็นภาษาจีน ยังจังคักที่เนี่ย หมดเลย บ่รู้เรื่องเลย เสียงนกพี่น้อง นกพิราบ คือกินเหงื่อหมา อาหารหมาข้างนอก เรียบร้อยพี่น้อง แซ่บอยู่พี่น้อง แต่ว่าบ่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ อ๋อ พี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนพี่น้อง บ่มีหยังหลาย ก็เลยเอามาม่านี่แหละ มันช่วงกักตัวโควิดเนาะพี่น้องเนาะ บ่แม่นผมติดเด้ แต่ว่ากักตัวอยู่บ้านบ่ไปไสนะ ก็เลยกักตุนแต่พวกมาม่าพวกหยังแหละกิน ก็เลยได้แต่แนวจั่งซี้แหละ ช่วงนี้มาถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่ง เพราะความคิดฮอดคิดถึงพี่น้องทุกๆคนครับ ก็เลยนำมาม่าของเกาหลี มาต้มลองชิมดูพี่น้อง ยังไงก็ฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังแรงใจผมด้วยนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็จากลาไปก่อนเด้อพี่น้อง สำหรับเดี๋ยวค่อยพบกันคลิปหน้าหรือคลิปต่อๆไป สำหรับมื้อนี้ช่องแก่นกินชมก็จากลาไปก่อนพี่น้อง บ๊ายบาย สวัสดีครับ